สำนักงานเกษตรอำเภอวังม่วง ขอนำเสนอ สูตรทำปลาส้ม โดยกลุ่มแม่บ้านอำเภอวังม่วง วัสดุอุปกรณ์ ปลาตะเพียนขาว หนึ่ง กิโลกรัม เกลือเม็ด สอง ขีด กระเทียม สอง ขีด ข้าวสุกหรือข้าวเหนียว สอง ขีด ขั้นตอนที่หนึ่ง โขลกเกลือและกระเทียม
This is a preview file. For example use only.
ขั้นตอนที่สอง ถอดเหงือกปลา ล้างปลาให้สะอาด แล้วนำมาคลุกเกลือ คั้นให้ทั่วเนื้อปลา
This is a preview file. For example use only. This is a preview file. For example use only. This is a preview file. For example use only.
โดยจะคลุกทิ้งไว้ประมาณ สอง ชั่วโมงสำหรับปลาขนาด สาม ขีด และจะลดหลั่งเวลาลงมาสำหรับปลาขนาดเล็กค่ะ ขั้นตอนที่สาม ตรวจเช็คปลาว่าตัวแข็งแล้วหรือยัง ถ้าแข็งแล้วก็นำมาล้างให้สะอาด สามถึงสี่ น้ำค่ะ ขั้นตอนที่สี่ ผึ่งปลาให้สะเด็ดน้ำ แล้วนำมาคลุกกับข้าวและกระเทียมที่เตรียมไว้
This is a preview file. For example use only.
ขั้นตอนที่ห้า ใส่ภาชนะ ปิดให้มิดชิด ทิ้งไว้ สามถึงห้า วัน สังเกตว่าจะมีน้ำสีขาวๆขุ่นๆ นวลๆ กลิ่นหอมน่ารับประทาน แสดงว่ารสเปรี้ยวสามารถรับประทานได้ ถ้าใครสนใจสามารถนำสูตรตามนี้ไปทดลองทำได้ค่ะ หรือสามารถติดต่อได้ที่คุณเพียงใจตามเบอร์ติดต่อนี้เลยค่ะ